อันนี้ขายที่ดิน
การจะต่อมิเตอร์ก็ต้องเสียให้พี่นุมา
กำลังเสียพี่นุมา อันนี้เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ไทยรัฐวิทยานี่ เงียบมากระยะหลังนี่ ไทยรัฐวิทยา4
โอ้ยอากาศดีมากๆเลย
ครับบรรยากาศ
ในการเดินต่อ
เนี่ยเข้าซอยที่โมไซค์เข้าเนี่ยคือจะไปโผล่สวนพินุมา
ไปไหนนะ
เนี่ยซอยเนี่ย
ไปไหน
ไปสวนพินุมา
อ๋อ
แต่เราออกทางด้านหลังไง
มีหลายทางเหรอ
มีหลายทางนี่มีร้านขายมีกาแฟ เช้าวันเสาร์